ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไบเกอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์นะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าที่ กลับมาหนาวอีกครั้งนะครับ หนาวมากๆเลย เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ สองข้างทางนะครับ เต็มไปด้วย หมอกนะครับ สุดสัปดาห์นี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนที่เดินทางมาเที่ยวจังหวัดเลยนะครับ ก็ให้เตรียมเสื้อแขนยาวมาด้วยนะครับ เพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะหนาวมากนะครับ โอ้โห หนาวจนแบบว่าเตะเกียร์ไม่ได้เลยนะฮะ โอเค ตะกี้ผมได้อ่าวอร์มเครื่องยนต์นะครับ ประมาณเกือบสิบห้านาทีนะฮะ กว่าเครื่องยนต์มันจะมีอุณหภูมิขึ้นนะครับ เพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะหนาวนะครับ หนาวเหน็บมาก หนาวจับใจนะฮะ ยิ่งใกล้น้ำนะเพื่อนๆนะทางที่ผมขี่ขึ้นเข้าไปเนี่ย ทางที่ผมขี่เข้าไปนะเพื่อนๆ นี่นะครับ มองไม่เห็นรถข้างหน้าเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยอันนี้คือสะพานข้ามแม่น้ำนะ นี่นะครับ แบบว่า มองไม่เห็นเลยอ่ะเพื่อนๆอ่ะ แล้วก็หนาวมากๆนะครับ เมื่อเช้านี้ต้องทำใจในการอาบน้ำประมาณ สามสิบ นาทีนะครับถึงจะ อาบได้นะ โอ้ข้างหน้ามีรถเว้ย เอ๊ะถ้ามองไม่เห็นนี่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะ พูดจริงนะผมมองไม่เห็นจริงๆนะครับเพื่อนๆหนาวมากจนลิ้นพันกันเลย เช็ดหน้ากล้องก่อนนะครับ เพื่ออรรถรสในการรับชมของเพื่อนๆนะครับ กลัวมองไม่เห็นจริงๆนะครับเพื่อนๆ อืม ตอนนี้ชิวหน้าชิวหมวกกันน็อกผมมองไม่เห็นนะครับเพื่อนๆผมอาศัยการมองผ่านกล้องจอเล็กๆเนี่ย เอออ๋อ ใกล้จะถึงฤดูกาลปีใหม่แล้วนะครับ เทศกาลแห่งการท่องเที่ยวนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่จะเดินทางมาเที่ยวจังหวัดเลยก็ หนึ่งละเตรียมตัวเตรียมใจที่จะพบกับความหนาวนะครับ ที่อุณหภูมิค่อนข้างที่จะลดลงนะครับ แล้วก็เสื้อแขนยาวตัวหนาๆด้วยนะครับ ปกติผมเป็นคนที่ถ้าเกิดไม่หนาวจริงผมจะไม่ใส่เสื้อแขนยาวนะ แต่วันนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับ ผมก็เลยใส่เสื้อแขนยาวนะครับ กับเส้นทางเดิมนะ เส้นทางที่ผมขี่ประจำนะ เส้นนี้ เป็นเส้นที่ผม ขับไปทำงานประจำนะครับ โอ้ นี่มัน หนาวมากเลยนะครับเพื่อนๆนะหนาวมากๆเลย ถ้าเกิดเป็นอากาศแบบนี้นี่มองเข้าไปที่สมมติว่าเราไปเที่ยวอยู่ที่ยอดภูเรือหรือว่า อ่าให้ตากอย่างเงี้ย ภูเก้าง้อมอย่างเงี้ย ไม่ต้องเป็นไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับว่าเราจะเห็นอะไรนะครับเห็นเป็นเห็นทะเลเป็นทะเลหมอกเลยนะฮะ โอ้ my god หนาวจริงๆจะขี้แตกเลยครับเป็นแบบนี้นะฮะ เปิดไฟสูงกันเลยดีกว่า ข้างข้างหน้านะครับ เหมือนกับที่เพื่อนๆเห็นกับผมเลยนะครับคือผมมองไม่เห็นนะครับข้างหน้าว่า มีรถมีอะไรหรือเปล่านะครับ อืม ไม่กล้าขับเร็วนะครับกลัว มองไม่เห็นนะครับ อืม ข้างหน้ามีรถเฉียดชิวโอ้โหมีหมาด้วย เข้ามานะ ตอนนี้ขี่อยู่ที่เกียร์สามนะครับเพื่อนๆอากาศหนาวมากนะครับ เออโอ้โหนี่ถ้ามองไม่เห็นนี่เรียบร้อยแล้วนะเนี่ยไม่เปิดไฟไว้อย่างเงี้ยเออ ผมพูดจริงๆนะครับอันระยะ ไม่เกินร้อยเมตรนะครับคือหมอกข้างหน้าเนี่ยมันเต็มไปหมดเลย ผมไม่สามารถมองเห็นรถที่อยู่ข้างหน้าได้นะครับเพื่อนๆ เราต้องใช้ความระมัดระวังในการขับรถ ที่สูงนะครับ อืม ไม่กล้าแซงว่ะกลัวมีรถข้างหน้า โอ้โหไม่มีรถมีหมาเลย ว่าจะแซงนะ มีหมาอยู่ อืม หนาวมากๆนะครับ ถามว่าอากาศหนาวแบบนี้นะครับหกห้าศูนย์ หกห้าศูนย์ อาร์ ที่ผมใช้นะครับหนึ่งอันดับแรกนะครับเวลาเราสตาร์ทตอนเช้ามันจะมีควันออกตรงท่อนะครับ มันเกิดจากอุณหภูมิที่มัน เย็นนะครับ มีควันที่มันคล้ายๆกับไอน้ำนะเพื่อนๆผมไปพิสูจน์ดูแล้วนะครับมันไม่ใช่ควันของ อ่าเกิดการเสียหายของเครื่องยนต์นะครับ ตอนเช้านะ แต่วันปกติที่ไม่มีอากาศหนาวก็ไม่เป็นนะครับ แล้วก็อันดับที่สองคือเวลาเราขี่ตอนที่เครื่องยัง ยังไงอะน้ำมันเครื่องมันยังไม่ขึ้นมานะหรือว่าอุณหภูมิเครื่องยังไม่ได้เครื่องมันเย็นนะ นะครับ เวลาเครื่องมันเย็น รถมันก็จะมีเสียงดังนะครับ นี่เพื่อนๆข้างหน้านี่ผมนี่คือสะพานข้ามแม่น้ำเลยอีก อันนึงนะครับ คือคือหมอกหนามากเพื่อนๆหนามากๆเลย ยิ่งใกล้แม่น้ำนี่มองไม่เห็นเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดเรา ไม่เพ่งสายตามองดีๆนะ โอ้โห วันนี้ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ทะเลหมอกนะครับหรือว่าหมอกหน้าหนาวของ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับที่กำลังจะ สิ้นปีนะฮะนี่ถ้าไม่เปิดไฟคือมองไม่เห็นนะครับเพื่อนๆข้างหน้านะ โอ้โห ผมอยากเปิดชิลขับมากเลยแต่ กลัวมัน ส่วนตัวผมมองไม่เห็นนะฮะ อือหือ หนาวมากๆ โอ้โหผมเปิดชิลขับได้ไหมโอ้โห เพื่อนๆดูนะฮะตอนนี้ผมเปิดชิลขับนะครับ คือ มองแทบจะไม่เห็นนะครับขนาด อุณหภูมิตอนนี้ ไม่แน่ใจว่ากี่องศานะแต่ แต่หนาวเออ ข้างหน้านี่ก็จะที่ผมเส้นที่ผมขี่มาทำงานนะครับเป็นเส้นที่ติดกับแม่น้ำเลยนะครับคือมันติดน้ำเราจะมีอุณหภูมิค่อนข้างที่จะหนาวมากนะครับเพื่อน โอ้โห มองไม่เห็นนะครับถึงกับต้องได้เปิดชิลขับนะครับ ทัศนคติการมองเห็นนี่น้อยมากๆเลยนะครับ วันนี้อากาศหนาวแบบนี้นี่คงได้เป็นสายสืบแน่นอนเลย สายสืบน้ำมูก นี่นะฮะผมแพนกล้องไปข้างๆนะครับนี่คือแม่น้ำเลยนะครับเพื่อน ข้างๆ ไม่ปิดชิวขับแล้ว ปิดชิวขับขับไม่ได้เลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะเลี้ยวเหรอ โอ้ขับไม่นานแล้วเนี่ย โห ดูน้องเขานะครับถ้าเกิดได้ใส่ขาสั้นไปทำงานนะผมว่าแม่งหนาวมากอะเออ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ วันนี้ก็คือผมขับรถให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศที่หนาวผมเอาบรรยากาศที่หนาวของจังหวัดเลยมาฝากนะครับว่า อุณหภูมิหนาวพร้อมกับสายหมอกนะครับ มันเป็นยังไงนะฮะ อ่า โอ้ โอ้ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นะครับ